โอเค ก็กราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็มีคน request มาส่วนตัวว่าอยากดูลินกับเนิร์ดเป็นพิเศษ ความจริงเนี่ย เนิร์ดหลังๆผมเล่นบ่อยและผมเอียน เดี๋ยวเล่นเป็นลินแล้วกัน ไม่ค่อยได้เล่นแล้วกันนะครับ คือคนที่ขอมาเขาบอกว่าเขาชอบลินกับเนิร์ดมาก แบบว่าชอบแบบชอบมากๆ แต่คือผมอะไม่ค่อยได้เล่นพวกลินเลยเว้ย คือ ส่วนใหญ่ผมจะชอบเล่นพวกตัวเดินมากกว่า น่าอยู่ขวาโอเคเฮ้ยอยู่อย่างนี้สามคนเลย <laughs> ไม่เนียนมันเห็นหัว โอเค ไล่คนเจ็บเลยแล้วกัน ผมมันรีโคฟนานอยู่แล้วเนี่ย ว่านึกว่ามันไม่เปย์เว้ยนึกว่าแบบมันจะวิ่งไปเลย ฮะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรกระทืบไม้ได้เรามี add-on เราก็คือเมื่อเรากระทืบไม้นะครับ ก็ phase เราก็จะ reset มาเลยนะครับ เป็น add-on แดงนะครับ ส่วน add-on เหลืองเนี่ยเป็น phase เร็วขึ้น 10% นะครับ ปั่นชิวไปล่าตัวเธอ ปั่นแบบว่าปั่นไม่สนใจเลยอ่ะ ฮะ โหไม่ได้ฟังเสียง ตั้งใจจะมากระทืบเครื่องไง เอาแล้วดึงเลยเหรอ <laughs> ตึงไปเปล่า ดึงเร็วนี้ไม่ดีนะครับ ถ้า killer เนี่ยที่เขาเล่นเป็นจริงๆเนี่ยเขาจะซ้ำเลยนะครับ แต่คือตอนเนี้ยตาเนี้ยผมเป็น killer มีคุณธรรมแล้วกันตาเนี้ยนะ เอาแค่ตานี้ ฉีก นึกว่าจะวนไม้นี้เดินเดินนิ่งๆ คือเรา phase ตามได้เร็วไง เมื่อเรากระทืบไม้อะ เหมือนมีคนปั่นเลยนะครับ <laughs> ตายยาก <laughs> ตายยากเร็วไปไหม ตายยากเร็วเกิน น่าจะเนียนอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวไปกระทืบเครื่องเราก็เห็นออร่านะครับ คือถ้าเตอไม่ฉีกไปจังหวะเนี้ยเนี่ยผมบอกเลยว่าแย่แน่นอน ก็คือจะกลายเป็นว่ามันจะมีคนเจ็บเพิ่มอีกหนึ่งคน โอเค น่าฉีกไปแล้ว ปั่นบ้านใหญ่ต่อวะเนี่ย ไม่ได้ปั่น โอเค เจอคนแรก เจอคนที่ถูกใจ คนนี้ผมปล่อยไปฮิวปล่อยไปแล้ว คือถ้าเราซ้ำตอนนี้ก็คงไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ รอ skill ครับ ยืนนิ่งๆแล้วกัน เป็นการหลอก phase ไปในตัว เผื่อหลง โอเค What <laughs> อะไรอะ คือจะกำลังจะ phase เข้าบ้านเล็กแล้วอะ ฮึบ เรียบร้อย <laughs> อยู่ๆก็โดดกลับมาเฉยเลย สงสัยแพ้จิตสังหารไง ทนแรงฮาคิไม่ไหว น่าต้องเดินเนียนมาช่วยมีรอยเท้าเหรอ อ๋อโอเค <laughs> มาทำอะไรตรงนี้ เจ็บ2ผมว่าเฟิงหมินน่าจะมาช่วยนะครับเดี๋ยวผมไล่เลยแล้วกันนะครับไล่คนนี้เลยดีกว่าปล่อยให้เขามาช่วย กระทืบเครื่องของออร่าไปก่อน เขาน่าจะเห็นว่าเราเห็นแล้วนะน่าจะลงไปหรือเปล่า คือ ผมก็คิดแหละว่าเขาอาจจะข้ามก็ได้แต่คือใจหนึ่งอ่ะผมคิดว่าเขาเห็นแล้วไง เป็นผมผมจะลงบันไดไปไง <laughs> คิดในมุมที่เราเล่นเซอร์ เมื่อกี้ไม่ตกเฟสใช่ไหมน่าดึงทันเนาะ ฉีกไปแล้ว มีรอยเท้าเหรอ อ๋อเจอคนนี้ ถือว่าไม่น่าเกลียดแล้วกัน เขาตายแล้วนะผมจะไล่เขาเลย เขาวิ่งไปกลับอ่ะแบบสวนไปมา what เดี๋ยว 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 อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้จริง หลุด หลุดหลุดไม่ไหวหลุดอันนี้หลุด อันนี้หลุดจริง โอเค กลับมาก่อน ไปไหนอ่ะ อุ้ยอ๋อมีสปรินต์เหรอหรือไลท์อ๋อมีไลท์ หรือสปรินต์ไม่รู้ โอ้โห ถ้ามันเดิน 4.6 นี่น่าจะทันนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราเฟดตามเลยแล้วกัน เดินเนียนเหรอ อ๋อเดินเนียนมานี่แล้ว บีบเล่นรอบนี้แล้วกันนะครับให้เขาฉีกไปไม่ได้ เขาก็จะอยู่แค่บ้านเล็กเนี่ยแหละ <laughs> ยังไม่ได้เข้าไปข้างในเลย บีบก่อนบีบก่อน ให้เขาอยู่แค่แม่ทิพย์แล้วกัน หลอกไฟไม่หลงแฮะ พับ เอ้า <laughs> <laughs> เซอร์พารั่วว่ะ แต่ละคน ปั่น ไอ้นี่คนเดิมอีกแล้วป่ะ แม่งส่วนอย่างนี้อีกแล้ว แล้วก็ดึงเร็วอีกแล้ว แม่มันน่าตีก้นซะจริง ขอตีหน่อย ฮึบ เฮ้ย เห็น เดินเนียน เรียบร้อย ความจริงผมก็ชอบนะ เมื่อก่อนผมเล่นลินบ่อยมากเลยเว้ย คือ ตอนลินมาแรกๆอ่ะ ผมรู้สึกว่าผมสนุกกับมันมากอ่ะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่เล่นสนุกระดับหนึ่งนะ นึกว่าจะกลับมากระโดด <laughs> ระแวงจุดเดิม อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไอตัวกระโดดมันโดนแขวนไปแล้ว โอเค กลับไปเลยแล้วกัน อยู่บนคนนึง โห หายใจดังจัด LT ไม่น่านานเลยเปล่า อ๋อ ฉีกเลย โอเค เป็นความคิดที่ดี ถ้าเข้า LT เนี่ยไม่น่านาน อ๋อ ถึงไม้ด้วยเหรอ กล้าเล่นไป กล้าเล่นไป <laughs> แบบว่าเล่นแบบมุมเสี่ยง มาวนรอบนี้ มันเป็นรอบหลอกไฟพอดีไง ปั่นบ้านใหญ่แน่เลย ไม่ฮิวแล้วปะ เอด้า นั่นไง <laughs> เหมือนที่คิดไว้ไม่มีผิด อ๋อ ไม่ใช่ มันฮิว99ไว้แล้ว อันแน่มีการยืนมองด้วย เฮ้ย เชี่ยใช้ใจเล่น ฮะ หุ้ย ไอ้นี่มันสเต็ปจุกลิน ทรงช่ำว่ะ ถ้าไม่ฟังเสียงหายใจนี่คือเดินไปตีหน้าต่างแล้วนะเมื่อกี้ <laughs> มันแบบว่ามันเหมือนมันหลอกแล้วมันก็สวนอ่ะ ตายไปเลยแล้วกัน ชิแหน่ เฮือ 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 คำราม คำราม regroup กันเหรอ กระทืบเครื่องก่อนแล้วกัน น่าจะ regroup กันอยู่บนนะ <laughs> เดินเนียนมาแล้ว อุ้ย เชี่ยไม่โดนได้ไง อุ้ย นิ่งว่ะ นิ่งว่ะ อ่ะ ไม่นิ่งแล้ว เฟดตามเลยแล้วกัน ตึงๆ เรียบร้อย อีกคนนึง ไม่หาแล้วกัน ผมแขวนเลยแล้วกัน ปล่อยเขาหาท่อไปเลยแล้วกันนะครับ เวลาท้ายเกมเนี่ย ผมไม่ค่อยหาเซอร์คนท้ายนะ <laughs> ผมอยากไปกดตามใหม่เร็วๆอ่ะ มันแบบว่าหาแล้วมันก็หาได้แหละ แต่แบบมันขี้เกียจอ่ะ เข้าใจปะ <laughs> แบบขี้เกียจหา ไม่ได้อยากจะเก็บสีอะไรขนาดนั้นไง อุ้ยช่วยหรอ แฟมิลี่ว่ะ เฮ้ยผมโมลีได้2คนเลยนะ ก็เป็นการ ให้กำลัง ทุย ให้กำลัง เอ้ย ทุย พูด โอ้โห ตีปากตัวเองกัน ให้กำไรคนดูที่ชอบลินละกัน กำลังอยู่นั่นแหละ มันมีโทรศัพท์เหรอ มีโทรศัพท์ โอเค ฟังเสียงเดินเอาแล้วกัน <laughs> วิ่งโคตรดัง คนนั้นปั่นเครื่องนั้นครับ เมื่อกี้มันมีไอ้กระทืบซาดาโกะออกมา ไม่อยู่เหรอ ผมไม่ชัวร์ว่ะ แต่ผมคิดว่าเขาอยู่แถวนี้ไง เปิดตู้หาก่อนละกัน มันปั่นระเบิดเครื่องนี้ไม่ใช่เหรอ มันเป็นไอ้ skill ซาดาโกะผมแจ้งเตือนอะ น่าจะแอบตู้หรือเปล่า เพราะว่าผมกระทืบเครื่องไปออร่าก็ไม่เจอ งั้นก็น่าจะฉีกไปแล้วล่ะ เพราะว่าหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอแล้วตรงเนี้ย น่าฉีกไป บ้านลงบ้านเล็ก ก็น่าจะประมาณนั้น เจอแล้ว <laughs> ฉีกมายันนี่เลยเหรอ แล้วมาปั่นเครื่องด้วยนะ ตึงจัด มีสปรินท์ คนนี้มีสปรินท์ นึกว่าสวน เสียงร้องคนนี้มันดัง <laughs> แล้ว อ๋อ คิมูจิ โอเค จับไป ชิเน่ด้วยกันเลยแล้วกัน ตายซะ สตาเกโย ถวายดวงใจเฮือ เฮือเฮือ โอเค ก็ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมจนจบนะครับหากใครชอบก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม
Stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.